โอ้ย อันนี้ออกเลย น้ำฝาออกแล้วนี่ โอ้ย น้ำคักครับพี่น้อง หน้าบ้าน อัปเดตสถานการณ์ที่อุบลราชธานีครับ ฝนตกหนักครับพี่น้อง พุ้นเบิ่งติละ อัปเดตสถานการณ์ โอ้ย หนักหนักหนักครับ น้ำ น้ำคักน้ำแน่ น้ำท่วมหน้าบ้านครับพี่น้อง ท่วมหน้าบ้านมหายศครับ โอ้ย รถเก๋งลุยลุยลุย น้ำรอการระบายครับพี่น้อง น้ำรอการระบาย อ้าว ค่อยๆ ไปค่อยมาแหละครับพี่น้อง ค่อยไปค่อยมาครับ น้ำรอการระบาย ฝนตกหนักครับพี่น้องนะครับ ตกเป็นชั่วโมงครับ คักคักคัก อัปเดตสถานการณ์แก้ไข อ้าว ไปครับไป นี่คือสถานการณ์ครับ ของน้ำ โอ้ย หน้าบ้านมหายศครับพี่น้อง นี่อัปเดตสถานการณ์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ ฝนตกหนักครับ น้ำรอการระบายนะครับ หม่องนี้มันเป็นที่ราบลุ่มครับ หม่องเป็นที่ราบลุ่มก็เลยเป็นที่รวมของน้ำทั้งหลาย มอไซค์ก็ไปนะครับ มอไซค์ไปนะครับ มอไซค์ไป รถบางคันไปบ่ได้ก็จอดแล้วครับพี่น้อง รถบางคันไปบ่ได้ก็จอด นี่นะครับ จอดกลับหลัง กลับ อู้ น้ำแฮงครับพี่น้อง น้ำแฮงอยู่ น้ำแฮงอยู่ น้ำไหลเชี่ยว พุ้น ไปได้บ่นั่น โอ้ น้ำไปบ่ได้ครับ โอ้ย น้ำคักน้ำแน่ครับพี่น้อง น้ำแน่ ไปได้มาบ่ได้ครับ ท่วมคักท่วมแน่ ท่วมอีหลีอีหลอ เอา ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมครับ อยู่อุบลราชธานีครับ